กรรมการโดนต่อยแทบร่วง RukiyaAnpo ของจริงถ้ามา ONE เข็มขัดตะวันฉายมีสะเทือน
Energy, sounds ignite, sounds ignite. Street fight dance, out of sight, out of sight. Dance all night, knock on street, street, street. Feel the beat, move your feet, feet, feet. Lights are flashing, can't be beat, beat, beat. In the city, so elite, elite. Jump and sway, all the way, all the way.
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
ผมคิดว่า ONE น่าจะกำลังตีตลาดของญี่ปุ่นอยู่หรือเปล่า เพราะว่า เห็นเดินทางไปจัดที่ญี่ปุ่น แล้วก็รวมทั้งดึงเหล่าสตาร์ของญี่ปุ่นเนี่ยเข้ามา หนึ่งในนั้นคือทาเครุ ที่เรียกว่าเป็นซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่น ซึ่งผมก็เคยฟังบทวิเคราะห์ในการที่รายได้มันเพิ่มพูนเข้ามา ประมาณเท่าไหร่ในการดึงทาเครุเข้ามาเนี่ยนะครับ พอฟังตัวเลขแล้วก็อึ้งเหมือนกันโอ้โหมัน ส่งผลเยอะเลย ซึ่งแน่นอนในเมื่อรุ่นเล็กๆ ก็ไปดึงทาเครุมาได้ ผมคิดว่ารุ่นใหญ่เนี่ย น่าจะไปดึงพวกอันโปะพวกนี้มานะ นี่คือซูเปอร์สตาร์ของญี่ปุ่นนะตอนนี้ ซึ่งอันโปะก็ แน่นอนถูกไรซินเนี่ยป้อนคนเก่งๆให้สู้เนี่ยเยอะแยะมากมายรวมถึงครั้งนี้ที่เราจะดูคลิปกันเนี่ยก็คือเขาไปปะทะกับ SinaSina ก็น้ำหนัก100 โล ส่วนอันโปะเนี่ยคิดว่าน่าจะ weight แถวๆบัวขาวอะเพราะว่าเคยต่อยกับบัวขาวด้วย ซึ่งตอนแรกก็มีโปรแกรมที่จะต่อยกับไรอันกาเซีย ถือว่าเป็นเรื่องยากมากหาก ONE ไปดึงแบบระดับอันโปเนี่ยเข้ามาอยู่ใน ONE แต่เราก็ด้วยความที่ลุ้นนะเพราะว่าเราก็อยากให้มีซูเปอร์สตาร์เนี่ยเข้ามาให้ได้ดูกันเยอะๆ รวมทั้ง weight ที่ตะวันฉายอยู่ในตอนนี้เนี่ยผมคิดว่าผมนึกไม่ออกแล้วว่าใครจะเอาเข็มขัดของตะวันฉายไปได้ และดูท่าทางจะไม่มีใครมาเอาไปได้ด้วยนะตอนนี้คาดคะเนนะว่าเผลอๆตะวันฉายอาจจะมีโอกาสได้ครองทั้ง2เข็มขัดทั้งมวยไทยและคิกบ็อกซิ่งซึ่งหากเขาครองคิกบ็อกซิ่งด้วยเนี่ย ผมว่าถ้าเขาชนะซุปเปอร์บอลได้นะ ใครก็เอาจากเขาไปไม่ได้แล้วผมว่ายากมากคนที่น่าลุ้นน่ะคงมีแค่มารัตกริกอเรียนแต่ถ้าเกิด ONE แบบต้องการตีตลาดญี่ปุ่นหรือว่าอยากให้มันมีสีสันในรุ่นนั้นมากขึ้นน่ะ ผมว่าวันหนึ่งอ่ะมันจะถึงจุดที่ตะวันฉายชนะจนแบบชนะจนทุกคนแบบรู้ว่า ประกบคู่แล้วเดี๋ยวชนะประกบคู่แล้วเดี๋ยวชนะคือมันจะหาคนสูสียากเพราะเขาเก่งมากในตอนนี้ แต่ถ้าเอาอันโปะมาเนี่ยผมว่าตะวันฉายยุ่งแล้ว มีโอกาสนะที่ตะวันฉายอาจจะเสียเข็มขัดให้กับ RukiyaAnpo ถ้าเขามานะแต่อันนี้ก็แค่จินตนาการเพราะว่าอย่างที่รู้ว่าไรซินป้อนตัวเจ๋งๆให้เขาสู้เยอะรวมถึงพอเขาไปท้าทายแรนกาเซียก็เกือบจะได้ต่อยกับกาเซีย ถึงแม้ตอนแรกมันก็จะมีการเลื่อนสุดท้ายไปไงมาไงไม่รู้ผมก็ไม่รู้วงในเหมือนกันแต่ว่ารู้ว่าแรนกาเซียก็ไปติดคู่เตรียมที่จะต่อยกับโรเมโรไปแล้วนะครับ อันโปก็เที่ยวมาสู้กับซีน่าอยู่ส่วนตะวันฉายที่เตรียมที่จะขึ้นชกใน ญี่ปุ่น ซึ่งก็เป็นรายการเดียวกันกับที่ซูเปอร์เล็กจะสู้กับนาบิลนะครับ ซึ่งผมไปดูคู่ต่อยของตะวันฉายแล้วแล้วก็ไปดูฟอร์มมาเรียบร้อยแล้ว ผมคิดว่านะ ไม่มีทางสู้ตะวันฉายได้เลย คือออกได้แค่2หน้า อันแรกคือตะวันฉายชนะน็อก อันที่2ตะวันฉายชนะคะแนน มีแค่2หน้า เป็นไปได้ยากมากที่มันจะออก ตะวันฉายแพ้อะไรอย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ ผมดูแล้วมันยากจริงๆ เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมคาดคะเนถึงเรื่องตะวันฉายที่กำลังจะไปต่อยที่ญี่ปุ่นน่ะ ตะวันฉายกำลังไปโชว์ฟอร์มให้กับชาวญี่ปุ่นได้ดู ถึงฝีไม้ลายมือของเขา แล้วก็พูดตรงนี้เลยว่าคู่ชกของตะวันฉายในครั้งนี้เนี่ย ถึงแม้ว่าล่าสุดเขาจะโชว์ฟอร์มได้ดี แต่ว่าห่างชั้นกับตะวันฉายเนี่ย พอสมควรเลยอะ speed หมัดของเขามันก็ดูเกรี้ยวกราดในบางที แต่ว่าก็ไม่ได้เกรี้ยวกราดเท่ากับมารัตกริกอเรียนอะเพราะฉะนั้นยากที่จะสู้ตะวันฉายได้จริงๆส่วนทักษะของ RukiyaAnpo วนกลับมานิดนึง คนคนนี้ speed หมัดโคตรเร็วเลยและทักษะดีมาก คือโดยปกติแล้วเนี่ย น้ำหนักห่างกันโล2โลเนี่ยมันเป็นเรื่องใหญ่แล้วนะ น้ำหนักห่างกัน5โลเนี่ยมันสู้ยากแล้วนะ10โลนี่ไม่ต้องพูดถึง แต่ นี่เขาน้ำหนัก70ต้นๆใช่ไหม แต่เขาไปต่อยกับคนน้ำหนัก100อ่ะแล้วก็คนน้ำหนัก100ไม่ใช่คนอ้วนหรือว่าอะไรแบบนั้นนะคนน้ำหนัก100ที่มีส่วนสูงเยอะ เพราะฉะนั้นมันดูบึกมันดูสมส่วน และพลังหมัดเนี่ยโอ้โหไม่ต้องไปพูดถึง ใครเคยลงนวมกับคนที่สูง190ขึ้นไปหรือว่า185ขึ้นไปแล้วน้ำหนัก80-90โลหรือ100โลเนี่ย จะเข้าใจเป็นอย่างดีว่ามันเหนื่อย แล้วก็สู้ยาก แต่อันโปะไม่เกี่ยวเขาเดินแล้วเขาลุยผมว่าคนคนนี้ไม่ธรรมดาตอนเขาต่อยกับแมนนี่ปาเกียวก็โชว์ฟอร์มให้เห็นไปแล้วว่าทักษะการปล่อยหมัดของเขาเนี่ย เผลอๆผมไม่รู้ว่าอาจเป็นไปได้นะว่าเขาอาจจะปล่อยหมัดได้ดีกว่ามารัตกิกอเรียนด้วยซ้ำไปและทักษะการเตะของอันโปะนี่ก็หลากหลายด้วยคือจะกติกาไหนดูแล้วเขาได้หมด เพราะฉะนั้นผมบอกเลยไม่ว่าอันโปะจะอยู่รายการไหนอะรายการนั้นมีสะเทือน RukiyaAnpo ตัวเล็กกว่าเยอะกับกางเกงสีขาว ส่วนอีกคนคือซีน่าน้ำหนัก100 โลนะครับเพราะฉะนั้นห่างกันลิบลิ่ว แต่อันโปะไม่หวั่นไม่เกรงอีกฝ่ายจะสูง190กว่า หรือจะหนัก100 โล อันโปะเอาหมด อีกฝ่ายจะเป็นไรอันกาเซียหรือใครอันโปะมันเอาหมดอะแล้วดูฝีมือนะ โอ้โหสีหน้าเอาไปเป็นชุดเลยอะ กินไป ขึ้นบนลงล่างแล้วโรลออกทันทีแจ๊บลงล่าง สีหน้า พยายามเข้าไปชิดตัวแล้วพออู้ ติดมุมละ โอ้โห ออกหมัดดีจริงนะ อันโปดเนี่ยผมว่า ถ้ามา ONE เนี่ย คงจะเดือดน่าดูเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเหมือนตะวันฉายเขา ยึดเข็มขัดเอาไว้แล้วก็ ดูไม่ออกเลยว่าใครจะเอาเข็มขัดของเขาไปได้อะ คือยากมาก นอกจาก ONE จะไปดึงพวกอันโปะเนี่ยเข้ามา ถ้าไม่ไปดึงพวกระดับนี้มาเนี่ยผมคิดว่าโอ้โหกรรมการโดนต่อยเมื่อกี้เห็นป่ะ ดูดีดิดูดิมีอีกโอ้หมุนอีกแล้วกรรมการเข้าไปห้ามบอกอย่าหมุนเอาต่อยกรรมการอีก โอ้โหแล้วขึ้นไปชูไม้ชูมือกรรมการหลายๆคนครับต้องเข้ามาช่วยกัน อ่ะลุยต่อ วุ่นวายมากเลยต่อยกรรมการไป2ที เจ้า SinaKarimian เอาไป อันโปก็ยังเร็วกว่าแล้วก็ ทักษะเนี่ย ดีโคตรๆเลยอะ มา โอ้ยหมัดขวาเข้าอีกแล้ว one two แล้วก็ต่อด้วยฮุก ดูสเต็ปหมัดชุดของเขาครับหนึ่งโดนอีกแล้ว สีหน้าตัวใหญ่ครับแล้วก็พยายามไล่ตามก็เหนื่อยบางทีโอ้โหเนี่ยดูอีกทีช็อตที่กรรมการโดนครับ แล้ว บัง ดูดิและผู้ชนะคือ RukiyaAnpo
ช่วยกันกดติดตามเพื่อมุ่งสู่ 200,000 Subscribe และมุ่งสู่ 300,000 ใน TikTok
คือมันมีครั้งหนึ่งที่อันโปะมาต่อยกับบัวขาวอะแล้วปรากฏว่าคนก็วิพากษ์วิจารณ์บัวขาวผมไปดูคอมเมนต์อะตอนนั้นอะแล้ว บัวขาวก็โดนโจมตีเยอะว่าอายุมากแล้วช้าลงเยอะอะไรอย่างเงี้ย คือพอผมอ่านแล้วผมไม่ได้รู้สึกว่าบัวขาวช้าหรือรู้สึกโทษบัวขาวอะไรแบบนั้นเลยนะผมรู้สึกบัวขาวต่อยดีแล้วแต่ดีที่ว่าเนี่ยเราต้องมาดูด้วยคู่ต่อสู้เขาทักษะแบบไหนถ้าคู่ต่อสู้เขาเร็วมากอะ มันต้องมีคนหนึ่งเร็วกว่าแล้วคนหนึ่งช้ากว่าเพราะฉะนั้นถ้าบัวขาวเจอคนอื่นบัวขาวก็จะดูแบบ คล่องแคล่วว่องไวมากขึ้นแต่พอไปเจอ RukiyaAnpo เนี่ยมันก็เลยมองว่าบัวขาวดูช้าไปซึ่งจริงๆบัวขาวไม่ได้ช้าแต่เป็นเพราะอันโปะมันเร็วเกินไปต่างหากแต่แน่นอนบัวขาวเขาก็มีลูกทีเด็ดของเขานะครับมีเทคนิคมีวิธีการต่อสู้ของเขาที่ทำให้เขาสามารถเอาตัวรอดได้แล้วก็ มีโอกาสที่จะปล่อยหมัดหนักๆของเขาซึ่งผมคิดว่าอันโปะตอนที่เขาต่อยบัวขาวเขาก็โชว์ฟอร์มได้ดีจนตอนนั้นก็หาผู้ชนะไม่ได้ไม่รู้ว่าเอ้ยมองแล้วใครชนะกันแน่วะก็เถียงกันยับเลย นั่นแหละ RukiyaAnpo โคตรไม่ธรรมดาแต่ต้องยอมรับว่าทักษะแบบ RukiyaAnpo อะตอนนี้ มีใครบ้างที่อยู่ใน ONE แล้วมีแบบคล้ายๆกับอันโปะออกอาวุธคล้ายๆกันอะไรเงี้ยผมมองว่ามันมีอยู่คนหนึ่งก็คือยูทาโร่อาซาฮีก่อนหน้านี้นะแต่ตอนนี้ย้ายออกไปแล้วส่วนอื่นๆที่มีความคล้ายกับอันโปะผมว่าไม่มีนะ จะว่าเหมือนกับอาคีฟก็ยังไม่ใช่คืออาคีฟจะมีความเกรี้ยวกราด อีกหน่อยนึงอ่ะคืออันโปะยังดูเป็นคาราเต้มากกว่าอาคีฟ อาคีฟยังดูเป็น boxing ผสมผสานหลายอย่างอยู่แต่ว่าอันโปะจะไปเห็นชัดเลยว่าโอ้โหวิธีเตะการหมุนตัว swing kick การปล่อยท่าเนี่ยมันคือคาราเต้ผสมกับ boxing คือดูชัดมากแต่ถ้าเกิดว่าเป็นอาคีฟก็จะดูเป็น boxing ผสมกึ่งมวยไทยกึ่งกึ่งคาราเต้กึ่งกึ่ง หลากหลายศิลปะการต่อสู้อะเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าตอนนี้ ONE Championship อาจจะขาดคนทักษะคล้ายๆกับอันโปะถ้ามีเข้ามาคงจะสนุกน่าดูแต่นี่คือคนเก่งอยู่กันเต็ม